สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องที่ 2 วิถีชีวิตของเรา หัวข้อที่ 3 กันนะคะ เรื่องบุคคลตัวอย่างของชุมชนและท้องถิ่นของเรานั่นเองค่ะ ตามคุณครูไปดูกันเลยนะคะ ตามคุณครูมาดูบุคคลตัวอย่างกันเลยนะคะ คนแรกเลยนะคะ เด็กๆไปดูด้านซ้ายมือกันนะคะ ก็คือ นายประสิทธิ์เอี่ยมเชื้อนั่นเองค่ะ หรือเรียกเล่นๆว่าลุงมองนะคะ ลุงมองเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นผู้ที่ทุ่มเทให้กับการดูแลรักษาธรรมชาติ โดยต่อสู้เรียกร้องให้เรือประมงลำใหญ่ หยุดใช้อุปกรณ์ที่ทำลายธรรมชาติ ต่อต้านการบุกรุกป่าชายเลน เพื่อทำนากุ้งของนายทุน จนกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูบุคคลตัวอย่างคนที่2กันนะคะ ด้านขวามือค่ะ ก็คือนายวิเชียรมงคล หรือเรียกเล่นๆว่าหมอดินวิเชียรนั่นเองนะคะ หมอดินวิเชียรเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นหมอดินอาสาประจำชุมชน ได้ชักนำให้เกษตรกรในชุมชน หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ แทนการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงนั่นเองค่ะ ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนกลับมาดีเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บุคคลตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดู ต่อมานะคะ เราก็จะมาขึ้นเรื่องวันหยุดราชการที่สำคัญในหน้าที่ 80 กันนะคะ เด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์นะคะ วันหยุดแรกเลยที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ก็เป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์นั่นเองนะคะ ตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีค่ะเด็กๆ เป็นวันที่ชาวไทยน้อมรำลึกถึงวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือที่เราเรียกว่ารัชกาลที่ 1 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ ที่คุณครูยกมาวันนี้เป็นวันหยุดสำคัญอีกวันหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือวันฉัตรมงคลค่ะเด็กๆ ตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ เรามาดูวันหยุดที่สำคัญต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ ตามคุณครูมาดูตัวอย่างวันสำคัญต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรม ราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยชาวไทยถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ ตามคุณครูมาดูวันสำคัญต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือ วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั่นเองนะคะ ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีค่ะเด็กๆ วันหยุดที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์อีกวันหนึ่งก็คือ วันปิยมหาราช ซึ่งตามปฏิทินก็จะตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นวันหยุดที่เกี่ยวกับชาติที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือวันรัฐธรรมนูญค่ะ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่ชาวไทยน้อมรำลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 7 เนี่ยนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราชที่ 2475 เป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะ หลังจากเราดูวันสำคัญทางชาติ และพระมหากษัตริย์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูวันหยุดสำคัญเกี่ยวกับทางศาสนาบ้างนะคะ เราไปดูวันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่น้อมรำลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้านะคะ ได้แสดงโอวาทปฏิโมกข์แก่เหล่าพระสงฆ์ 1,250 องค์ ที่มาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นเองค่ะ วันสำคัญต่อไปนะคะ ก็เป็นวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ เป็นวันที่น้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ในวันเดียวกันนี้เองนะคะ วันสำคัญวันต่อมาก็คือวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ค่ะ เป็นวันที่น้อมรำลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ และเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบเป็นครั้งแรกในโลก ได้แก่มีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบองค์สามนั่นเองค่ะ วันสุดท้ายนะคะ ก็คือวันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระสงฆ์ต้องเริ่มอยู่จำพรรษาที่วัดเป็นเวลา3เดือน โดยไม่ได้ออกเดินทางไปไหนนั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณี และวัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะ วันแรกเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือวันสงกรานต์นั่นเองนะคะเด็กๆ ตรงกับวันที่ 13 เมษายนของทุกปีค่ะ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาตั้งแต่อดีตกาลแล้วนะคะ การปฏิบัติตนก็คือเด็กๆและครอบครัวนะคะ สามารถทำบุญตักบาตรได้ที่วัด รดน้ำดำหัว ญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะคะ เด็กๆ ชอบมากใช่ไหมคะ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ วันสุดท้ายที่ครูจะมายกตัวอย่างให้ฟังนั้นก็คือ วันพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะเด็กๆ พระราชพิธีมงคลเป็นพิธีสงฆ์นะคะ จะประกอบพระราชพิธีวันแรกในอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ต่อมาพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพิธีพราหมณ์ จะประกอบพิธีในวันถัดจากวันพระราชพิธีพืชมงคลนั่นเองนะคะ ณ มณฑลพิธีสนามหลวงนะคะ จะอยู่ที่กรุงเทพนะคะเด็กๆ การปฏิบัติตนนะคะ ก็เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรไทย และอาชีพเกษตรกรที่มีต่อการดำรงชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถอ่านหาความรู้เพิ่มเติมจากในหนังสือได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ